มาดิ อะไรอย่างนั้นวะนะ โอ้โห เฮ้ย กราบสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับผมเนี่ยพี่หรินปิงมิงกระบานะคะวันนี้มาพบกับ Fortune ออกนั่นเองนะครับผมเปิดทุนมาเจ็ดศูนย์ศูนย์เลยพี่อ่าและขอติ่งเจ็ดเดินทางที่เจ็ดศูนย์แบบหารลงตัวแบบอะไรแบบนะคะผมอะไรประมาณนั้นนะพี่พี่ เออขอดูหน่อยพี่วัวโดดหรือไม่นะโดดหรือไม่เอ้ยอย่าเก่งอย่าแอคอย่าเองอย่าแอคนะคะแอคแบบเก่งปุ๊บโดดด้วย โดดหน่อยพี่นะครับผมเออรักกีทาวันนี้นะผมห้าทุ่มครึ่งนะทุ่มครึ่งก่อนจะเที่ยงคืนแล้วจ้า โดดแล้วพี่ยังไง แตกเยอะแตกน้อย แตกรัวๆหน่อยได้ไหมล่ะจ้านะครับผมมารับชมพวกความบันเทิงเท่านั้นนะฮะส่วนถ้าใครอยากริมอยากลองนะครับผมพี่รินปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมลิงก์ยาวๆในคอมเมนต์ที่ปักหมุดพี่ๆจิ้มกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเออเออยังไงยังไงมันแตกไหมนะอืมไม่โยนคูณสิบให้นะก็คือถือว่า ถือว่า นิดหน่อยนะครับผมไม่ได้อลังการอะไรอะโดดละโดดละ โดดละ โดดละยังไงต่อพี่ โดดแล้วยังไงต่อบอกด้วยนะฮะเออกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่เหรียญได้นะครับผม ขอเข้ามาได้นะอยากเล่นเกมอะไรอยากเล่นทุนอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับผม บอกได้เลยจ้าบอกได้เลย เออ โดดเลยพี่โดดเลยพี่ อือฮึอือฮึอือฮึ โอ้โหเยี่ยวเหนียวนะฮะให้คำเดียวเลยเกมนี้เยี่ยวเหนียวอย่างเดียวไม่ทำอะไรแล้ววันๆมีแต่เยี่ยวเหนียว นะครับจ้าเตง นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มาหน่อยพี่เออพี่โดดพี่โดดให้หนูหน่อยพี่บัวไหนๆพี่ก็โดดแล้วพี่ให้หนูหน่อยนะ หนูยังไม่กำไรเลยนะพี่นา ให้หนูบอกหน่อยนะพี่นา มาดิ อะไรอย่างนั้นวะนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอาอยู่ดีๆก็ให้ ไม่บอกกล่าวนะฮะโอ้โหโคตรจะสวยเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปดีเมื่อกี้บ่นว่าอะไรพี่บ่นว่าไม่ได้ทุนเลยดูดู วัวบอกหุบปากแล้วเอาไปซะนี่ ชอบนะเอาเงินฟาดหัวอย่างนี้ชอบนะครับเนี่ยโอ้อะไรงานวันหน้าสองดอกติดเอ้ยช่วยนับหน่อยช่วยนับหน่อยเจ็ดพันกี่ทีแล้วมันนะโอ้โหช่วยนับทีว่าพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลาย อือคุณนาคุณนาทำถึงเกิน นะครับผมโอ้โห ทำถึงเขาถึงพึ่งได้นะฮะเป็นสโลแกนสสไปดิ ผู้ใหญ่บ้านสทอะไรว่าไปนะครับผมเออเออเออ โดดหน่อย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  เออโดดเว้ย แล้วไงต่อโดดโดดแล้วไงต่อพี่พี่แตกไหนแตกแตกไหนแตกไหนพี่แตกไหนเนี่ยพี่แตกไหน แตกเยอะแตกน้อยเนี่ย โอ้ไอตอนที่มันเป็นไฟพุ่งๆแบบนั้นคือ คือลุ้นจริงๆนะฮะพี่วัวนี่โคตรจะลุ้นโคตรจะลุ้นจริงๆเลยว่ะพี่ ต้องมาต้องมาต้องมาต้องติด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 เรียบร้อยครับเจ็ดพันไปดี โอ้โหช่วยนับหน่อยวะช่วยนับหน่อยวะเฮ้ย โอ้โหเจ็ดพันกี่ทีแล้ววะนะนะครับผมโอ้ อึ้งเลยวะนะครับ ขอบคุณมากเลยว่ะพี่วัวนะครับผม ไม่พูดเยอะพี่ไม่พูดเยอะ โอ้โดนมาแล้วโดนมาแล้ว ยังต่อเนื่องเลยมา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 นะคะ อืมอืมอืมยังไงยังไง ดอกเนี้ยแตกสักทีเถอะ ยอมมาสักที ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยสักที ได้ฟังแดงอีกไหมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะแมตช์นี้โอ้โหช่วยนับหน่อยว่ะนับไม่ถูกเลยว่ะเจ็ดพันนะผมมาอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้ววะนะ โอ้โห ลุยดีพี่ลุยดีเพื่อนๆนะครับผม จัดไปจัดไปจัดไปนะฮะ อืมมาอีกพันสี่ครับพี่ดอกเล็กๆดอกกรุบๆดอกกริบๆจ้ะ มาจ้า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  พี่วัวเบิร์เขายิบย่อยเขายิบย่อยนะฮะเออพันสี่แบบรัวแบบอะไร เก๋ๆพี่เก๋ๆ อือหืออะไรวะนะ อีกสักทีอีกสักทีไหมล่ะพันสี่มาอีกสักทีไหมล่ะ เข้ามาอีกเลยพี่ชอบชอบเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ คือชอบเลย อืม คือเก่งเก่งเก่งอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นเองนะคะผม อือไม่โดดนะฮะ ไม่โดดไม่โดดคืออะไรนะคะผม อืดจ้ะ เออจ้ะ โอ้โหขออีกสักสิบทีดิพี่ อะไรอย่างนั้นวะนะ มันมันเก่งโดดมันเก่งจะโดดมันไม่โดดอะ ปั่นปะ โอเคฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับผมไม่ไปต่อแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ